อะถุงเงิน แล้วทำไมเอาเปรียบน้องงั้นล่ะลูก ดูดูดู ดูตัวเองดินอนเต็ม ดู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 ให้น้องนอนดูดู โอ้โห หาห้อยเลย เอาเปรียบน้องน่าดูเลยไอ้ถุงเงินอะฮะ ใช่ไหม เหรอลูก ตัวเองเอาเปรียบน้องน่าดูเลยดูดูให้น้องนอนจะตกจะร่วงอยู่แล้วน่ะ แล้วดูตัวเองสิใช่ไหม ไม่ต้องหันมามอง มองตาขวางเลย ก็เรื่องจริงดูตัวเองสิ เหลือด้วย สมาชิกใหม่ชั่วคราว ทั้งวันนี้ไม่บอกหวยนะ เอาไปปล่อยแล้วนะ ไอ้หลง ฮะ ต้องชื่อให้ไอ้หลง หลงมาได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ตัวเท่าเหรียญ10เลยเนี่ย เต่าอะไรคะเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวหลงมาบ้านเดินเข้ามาบ้านเฉยโอ้นั่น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 วิ่ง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 โอ้ย วิ่ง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  วิ่งไปไหนไอ้หลงหนีเข้ารูปุ๊บไปแล้วค่ะเข้ารู เรามาคุยกับไอ้สองตัวนี้ก่อน สองตัวนี้ควรจะไปอยู่ป่ามากกว่านะ ไม่เคยบอกหวยแม่เลย บอกไม่เคยถูก ใช่ไหม โอ้โหมึน ดูนะคะดูการเอาเปรียบของเต่า พี่เป็นพี่เขาต้องได้นอนเยอะ ไปดูน้องแมวนอนห้อยขาอยู่ ฮะ ถุงเงิน กระดองจะหลุดแล้วเหรอลูกไหนดูดิ ไหนแม่สะดุดนี่นี่นี่กระดองนี่นี่ กระดองหลุด ลอกคราบ โอ้ขยับมาให้น้องหน่อยเร็ว ขยับมาให้น้องหน่อย เออถอยหลังสกรูใส่สกรูถอยหลังเร็ว ไม่ดูมือดิ โอ้โหอิ่มมาก อิ่มมากครับพุงย้อยเลย ตูดออกเลยเนี่ยอันกินเยอะเกินไป ลุกสบายเกินไปนะเนี่ย จับน้อย หนาวเด้ไม่พาใครลงน้ำเลย จับน้อยขาเนี่ยหดไปทำไม นี่ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะใหญ่อยู่มอ4 ขวบกว่าครับผม เลี้ยงมาตั้งแต่เท่าเหรียญ10เลยครับผม ปีนตึกก็แล้วครับผม ตุ่นไม่มีได้อาบน้ำเลยนะเนี่ย กระดองหลุดแล้วนะเนี่ย เวลาเราขากระดองหลุด นี่คือมันหลุดเองแต่ก็หลุดเองปอกปาก ตามธรรมชาติ ตัวเริ่มขยายกระดองก็จะเริ่ม ลอกคราบออกมา ให้หวยแน่บักถุงเงิน เอาน้องไม่ออกมาเลย น้องไม่ออกมาเลย ไปแล้วนะ